ลุยมุยหลงหมุงหลงหลงมุง
เฮ้ยเฮ้ย
กูมา
เอาพี่บ๊อบเฮ้ย
แค่นั้นแหละไม่ต้องมีใครฆ่าตายเอง
เอาไปเลย
พี่บ๊อบพี่บ๊อบง่วงไปหนึ่ง
เอาไปโรงพยาบาลเอาขึ้นไปโรงพยาบาล
ไปแล้วศพไปแล้ว
Xerx
นิ่งเนาะ
นิ่งเหรอ
แจ้งศพมา
Xerx มึงจะลงจากรถทำไม Xerx
ผมโดนยิงลุงผมโดนยิงผมโดนยิงครับผมโดนยิง
หยุดครับหยุดครับหยุดหยุดครับเก็บอาวุธด้วยเก็บอาวุธด้วย
ไม่ใครก็คือ
โอ้โหไม่ได้ลุกเลย
เหมือนกันเลยผม
เอาคาดเซไปเซมาแล้วนะ
หยุดครับหยุด
ไม่หยุดจะจับแล้วนะครับ
อุ้มศพมาแจ็ค
ศพว่าดูศพสิ
จับแล้วนะครับยังครับ
เลยจับเลยจับเลยจับเลย
ก็เขายังไม่ปล่อยศพพี่ผมเลย
ไปก่อนไปก่อนไปก่อน
เดี๋ยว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 
เฮ้ยรถพังเลยอ่ะ
ไปที่ไปที่ไปที่
โดนยิงโยนรถพังเลยอ่ะ
มึงก็ซ่อมได้
พี่คนไหนเป็นศพบ้างเนี่ย
พอได้ศพแล้วตำรวจเนี่ยดูเขาศพ
ยังไม่อุ้ม
ตำรวจ
เฮ้ย
โอ้โห
อุ้ย
ไม่ได้เดิน
คาดเซไปเซมา
เอ้ยเรามาทำอะไรกันเนี่ย
รถพังอ่ะ
ไปหมดแล้ว
พี่บ๊อบพี่บ๊อบ
พังง่ายจังอ่ะโดนยิงพังได้ด้วยเหรอ
บ๊อบลั่นแล้วพี่บ๊อบลั่น
อุ้มไปหน่อยดิอุ้มไปหน่อยดิ
ไหนไหน
เดี๋ยว
พี่นวลเนียว่ะมองไม่เห็นใคร
แจ็คตกไปเลยเหรอ
พี่ยืนพี่ยืนยาวเนี่ย
อ๋อผมไม่ขึ้นเหรอมามาผมอุ้มผมอุ้มไปรถประมูลเรา
แจ็คตก
พี่ขึ้นรถประมูลนะ
เมื่อกี้ผมโดนยิงลุงมันหล่นยิงไม่พักเลยอ่ะ
ไปอยู่ใกล้ดินั่นน่ะอยู่ใกล้ดิ
ยิง
ยิงอยู่ใกล้อ่ะอุ้มได้เพื่อนอุ้มอยู่
ไหนอ่ะ
นั่นน่ะศพมันล่วงอ่ะศพมันล่วงอยู่ไปอยู่ใกล้ดิมึงเห็นศพไหมน่ะถอยกูลงเองอยู่ใกล้
ไอ้เชย
คานูอ่ะ
มันเลยว่ะอย่างมันเลยว่ะ
คานูอ่ะ
เลยจับเลยจับเลย
มันไปไม่ได้
พี่ศพอยู่ไหน
เฮ้ย
เฮ้ยมึงปล่อยดิ
โหลผมไม่ได้เป็นศพโหล
เอาแล้วใครอุ้มผมไปเนี่ย
ผมไม่ได้เป็นศพ
โอ้ยเฮ้ย
โดนยิง
เฮ้ย
ตำรวจอุ้มไปตำรวจอุ้มไปศพศพตำรวจปล่อยทำไมอ่ะ
มันขโมยรถไปแล้วอ่ะ
ศพเพื่อนเราไปเลยเอาศพเพื่อนเราไปเลยทิ้งไปเลยเอาศพเพื่อนเราทิ้งไปเลย
ไม่มีรถแล้วตอนนี้
เนี่ยเขาศพไปอ่ะ
ผมไม่ใช่ศพปล่อยผม
เฮ้ยถ้ามึงยังขโมยรถกูแล้วมึงไม่เอามากูจะเล่นพวกมึงยาวๆจนกว่าพวกมึงจะเลิกเล่นเลยนะไอ้สัตว์
เอารถคืนเข้าไปเอารถคืนเข้าไป
ถ้ามึงไม่เอารถคืนมานะเดี๋ยวมึงเจอกูแน่ไอ้สัตว์กูบอกเลย โอเคได้
พวกมึงแม่งสุดเกินรักรถเท่าชีวิตไม่รู้จัก
เดี๋ยวมันได้เจอกูยาวๆมึงอ้อนวอนขอส้นตีนกูก็ไม่ให้พวกมึงอ่ะ
แม่มึงรู้จักแม็กหกล้านเดี๋ยวก่อนนะ
ไปเอารถมาดิ ตามรถก่อนให้มันเอามาให้มันเอาไปให้มันเอาไป
ลงแล้วลงมาเติมซ่อม
ให้มันเอาไป ได้เล่นไอ้เหี้ยได้เล่น
รักรถเท่าชีวิต
มันไม่กลัวอะไรสักนิดอ่ะ
เดี๋ยวมันได้กลัวเดี๋ยวมันได้กลัว
โหลพวกเนี้ย แล้วก่อนรถลุงแม็กจอดไว้ไม่มีใครกล้ายุ่ง
ไม่ไม่ปล่อยมันเดี๋ยวกูจะปล่อยมัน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 เดี๋ยวกูให้แม่งเลิกเล่นแน่นอนไอ้สัตว์พวกเหี้ยเนี่ยกูไม่แคร์ด้วย เดี๋ยวพวกมึงได้ย้ายประเทศแน่กูบอกเลยสัตว์
ลุงก็ฆ่าตำรวจให้หมดเลยฆ่าพวกมันแล้วก็เอาพวกมันคาตีนไว้
เออ เดี๋ยวกูจะเล่นแบบไล่ออกประเทศเลยมึงคอยดู
เนี่ยแล้วพี่ใหญ่ก็ขับยั่วโมโหลุงเนี่ย
รถใคร
ลุงบอกให้ปล่อยไปได้แล้ว แล้วเอาอีโวไปไล่อาดับนี่เหมือนเหมือนพี่เอารถบังคับไปไล่พวก ซุปเปอร์คาร์ชีวิตจริงอะ
จะพังแล้วจะพังแล้วจะพังแล้วเดี๋ยวพี่ เดี๋ยวเราปั่นมันขึ้นแล้ว
อีโวผมเบรกอย่างลงกึงอะ
รถพังแล้วลง
ตีมึงขับรถเลยมึงเนี่ย
ก็ใจเย็นดิ
มันขับยากลุงอีโวอะ
ชนแม่งดิไอ้สัตว์
อ้าวไอ้ลูกเวรนี่ว่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ลูกใครก็ไม่สนไอ้สัตว์มึงได้ย้ายประเทศแน่ไอ้เหี้ย ไปล่ามันดิ เดี๋ยวกูจะเล่นตีไล่ให้ดูครับจริงๆ
เย็นลูกก้าวพริบตาฟิชชิ่ง
เดี๋ยวแป๊บนึงกูไปเอารถก่อน ใจดีหน่อยเอาใหญ่สัตว์พวกเคียนะ ไอตีอุ้มนะ